สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับ ก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับที่มาสรุปพูดคุยกันเนี่ย ก็คือเรื่องของสโมสร อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ล่าสุดเนี่ยมีรายงานออกมาว่าพวกเขาเนี่ยกำลังให้ความสนใจการคว้าตัว คาวินฟิลิปกองกลางตัวเก่งของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งการดึงตัวคาวินฟิลิปเนี่ยจะเข้ามาเป็นตัวแทนของเฟอร์นันดินโยนี่แหละที่ กำลังจะมีการแยกทางกับซิตี้หลังจากจบซีซั่นนี้นะครับ ว่ากันว่าซิตี้เนี่ยได้มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มฟิลิปเนี่ยหลายต่อหลายครั้งครับในช่วงซีซั่นนี้เราก็ มองว่านี่คือคนที่สามารถทดแทนได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวนะครับเพราะว่า ลีดเนี่ยก็ไม่ยอมปล่อยแบบง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงยังมีอีกหลายทีมในอังกฤษที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นดีลที่ยากแต่ว่าน่าสนใจ ส่วนอีกหนึ่งข่าวที่มาสรุปกันเนี่ยก็คือนอกจากเล็งไปที่มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยซิตี้ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับมาร์คคูคูเรย่าครับแบ็กซ้ายของทางไบรตันด้วยนะซึ่งราคาเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณสามสิบล้านปอนด์นะครับ เป็นตำแหน่งที่ซิตี้เนี่ยมองเรื่องของการเสริมทัพตำแหน่งนี้มานานพอสมควรแล้วจริงๆเล็งกันเอาไว้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนเรื่องของการเพิ่มเติมตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็คูคูเรย่าซีซั่นเนี่ยผลงานโดดเด่นนะครับก็เลย ตัดสินใจว่าจะซื้อเลยนะครับ แล้วก็ข้ามฟากมาที่สโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยชัวเมนนี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งของโมนาโกเนี่ยออกมายอมรับครับว่า อนาคตของเขาเนี่ยมันไม่ชัดเจนกับทางโมนาโกไม่รู้ว่าจะอยู่กับทีมต่อไปไหมหรือจะย้ายทีม ทำให้ มันก็มีข่าวเชื่อมโยงยิ่งหนักขึ้นไปนะครับกับทางลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดนี่แหละที่ กำลังมีข่าวพัวพันกันอยู่ ในเมื่อนักเตะไม่มีความชัดเจนก็อาจจะมีการเข้าไปสอบถามโน้มน้าวการคว้าตัวก็ได้นะครับรอติดตามกันในเรื่องนี้นะครับ ส่วนทีมอย่างท็อตแนมสเปอร์ครับก็มีข่าวน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ มีรายงานล่าสุดครับว่าท็อตแนมสเปอร์เนี่ยได้มีการทาบทาม ยานิกคลาสโก้ครับปีกของแอตมาดริดมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ สำหรับคลาสโก้เนี่ยก็เล่นได้หลากหลายนะครับทั้งวิงแบ็กได้ด้วยแล้วก็เล่นได้ทั้งตัวริมเส้นได้ด้วยนะครับก็ ทางสเปอร์เนี่ยก็สนใจทาบทามกันเข้ามาเพิ่มเติมเกมรุกซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่คอนเต้ต้องการแหละก็คือนักเตะเล่นได้หลากหลายนะครับนะก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องราวของจอห์นแม็กกินเนี่ยนะครับล่าสุดก็มีข่าวเชื่อมโยงกับสเปอร์เช่นเดียวกันนอกจากคาสโก้แล้วเนี่ยนะครับยังมีจอห์นแม็กกินของวิลล่านะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับที่ ถือได้ว่าอาจจะกลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่สเปอร์ต้องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวร้อนแรงมักจะมีข่าวร้อนแรงกับทีมใหญ่ ในอังกฤษนะครับอย่างเช่นแมนยูก่อนหน้านั้นแล้วก็ล่าสุดก็เป็นสเปอร์นี่แหละที่ให้ความสนใจนะครับ ส่วนทางด้านสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงนะครับว่า เรื่องของการทำดีลหรือว่าการขายกาเบรียลมากาเยสนะครับแนวรับของทีมนะครับซึ่ง ตอนนี้มีรายงานออกมานะว่า ตัวแทนของยูเว่เนี่ยได้มีการเดินทางมาที่ลอนดอนนะครับแล้วก็ มีการเข้าสอบถามเกี่ยวกับการดึงแนวรับรายนี้ของทางอาร์เซนอลนะครับแต่ว่า เชื่อกันว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแหละที่จะมีการปล่อยตัวกันออกไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดปล่อยจริงๆเนี่ยราคาค่าตัวก็น่าจะ สูงมากๆด้วยนะครับเกี่ยวกับดีลนี้นะ แล้วรวมถึงเรื่องของฮาซิมอาวูอานะครับมิดฟิลด์ของโอลิมปิกลียงเนี่ยก็ มันก็ไปเข้าทางอาร์เซนอลด้วยต้องบอกอย่างนี้ครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยเลสเตอร์เนี่ยกำลังมองหา ตัวแทนยูริเตเลมองนะครับ ยูริเตเลมองเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งข่าวเนี่ยก็ เข้าเรื่องของกราฟของอาร์เซนอลมากกว่านะครับมีความเป็นไปได้นะสำหรับเตเลมองจะไปอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ ทำให้ทางเลสเตอร์เนี่ยก็ต้องหาตัวแทนแล้วก็เล็งไปที่ฮุเซมอาอูอานี่แหละกองกลางของลียงนะครับมันเป็นข่าวเชื่อมเชื่อมโยงกันนะครับ อ่ะก็เป็นนักเตะที่ถือว่า มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในลีกอังกฤษนะสำหรับฮัสเซมอาอูอานะครับ แล้วก็เรื่องของทางอุมตีตี้นะครับที่เชื่อมโยงกับอาร์เซนอลอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็มีรายงานออกมานะครับว่า อาร์เซนอลเนี่ยกำลังพิจารณาการคว้าตัวซามูเอลอุมตีตี้แนวรับส่วนเกินของบาร์ซ่านะครับ ในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะนะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ น่าสนใจเหมือนกันนะครับอุมตีตี้เนี่ยมีข่าวการย้ายทีมแทบจะทุกตลาดนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นอาร์เซนอลแมนยูอะไรประมาณนั้นนะครับก็รอติดตามกันรอบนี้น่าจะมีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆอาร์เซนอลก็ขอลองของหน่อยแล้วกันนะครับถึงแม้ว่ารู้ทั้งรู้แหละว่าอุมติตี้เนี่ยหลังๆเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีแล้วก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยนะครับ ส่วนทางด้านสโมสรแมนยูกันบ้างนะครับตามรายงานจากเรคคอร์ดสื่อของโปรตุเกสมีการ ระบุกันออกมาครับเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวของดาวินนูนเยสที่ มันอาจจะทำให้แมนยูเนี่ยปวดหัวนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยค่าตัวของดาวินนูนเยสมันอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านปอนด์ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับเบนฟิก้าเล่นแง่หน่อยนะครับแล้วก็มีการอัพค่าตัวสูงขึ้น อยู่ที่แปดสิบสี่ล้านปอนด์แล้วนะครับทำให้ มันก็เพิ่มความยากในการคว้าตัวนั่นแหละนะครับแล้วก็ค่าสัญญาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ค่าสัญญาของนูนเยสเนี่ยแพงมากๆหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านนะครับ ก็เป็นดีลที่ยากไปแล้วนะครับสำหรับแมนยูอาร์เซนอลเชลซีนิวคาสเซิล รวมถึงอีกหลายทีมในยุโรปที่ให้ความสนใจ ส่วนในรายของเฟรงกี้เดยองเนี่ยก็มีข่าวออกมานะครับว่า เอ่อแมนยูเนี่ยน่าจะมีการล้มเลิกแผนการคว้าตัวเฟรงกี้เดยองเรียบร้อยนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวที่สูงจนเกินไปอ่ะประมาณเจ็ดสิบล้านนะครับแมนยูมองว่า ราคาขนาดนี้ เก็บเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่า แมนยูก็ต้องเสริมหลายตำแหน่งนะครับการทุ่มในราคาเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยแล้วต้องการเสริมในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยมันก็ต้อง มีการหมุนเวียนเงินให้มันดีกว่านี้นะครับหรือว่าต้องใช้เงินแบบประหยัดนะฮะเจ็ดสิบล้านปอนด์กับคนคนเดียวเนี่ยนะครับแล้วตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็ต้องคิดหนักอีกแล้วว่าจะมีเงินไปทุ่มซื้อหรือเปล่านะครับก็เลยถอยไว้ก่อนครับเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะเพราะว่า ค่าตัวสูงเกินไปนะครับข่าวล่าสุดจากเดลิเมลนะครับ ส่วนแนวรับอีกหนึ่งคนนะครับที่มามีข่าวกับแมนยูเนี่ยก็คือลิซันโดรมาร์ติเนสแนวรับของทางอาแจกก็เป็นสิทธิ์ของทางเทนฮากนี่แหละ กลายเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายนะครับที่เทนฮากแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังให้ความสนใจเสริมเข้ามาเป็นอีกหนึ่งแนวรับของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้านะครับหลังจากที่ แมนยูเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับแนวรับแล้วก็ มีข่าวเชื่อมโยงแนวรับเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเปาตอเรสจูเลียนทิมเบอร์แล้วก็ รายล่าสุดเนี่ยก็เป็นลิซันโดรมาร์ติเนสนี่แหละที่มีข่าวนะครับ ส่วนทางด้านของเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีก็มีข่าวที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับล่าสุดเนี่ยเชลซีเตรียมเดินหน้าเจรจาคว้าตัวอุสมาน เดมเบเล่ครับปีกของบาร์เซโลนาทันทีนะฮะถ้าเกิดการเทคโอเวอร์เนี่ยมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเดมเบเล่เนี่ยเรื่องของอนาคตยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะครับเรื่องของสัญญาเนี่ยนะฮะทำให้มีในเรื่องของการย้ายทีมข้างสูงนะครับเชลซีก็ให้ความสนใจ นอกจากมีการเล็งแนวรุกแล้วครับเชลซียังมีข่าวเชื่อมโยงว่ากำลังจับตามองทางโรมันโยลี่แนวรับของเอซีมิลานอยู่นะครับที่เหมือนกับเจ้าตัวเนี่ยส่งสัญญาณเรื่องของการย้ายออกจากเอซีมิลานในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ซึ่งสัญญาด้วยแหละนะครับส่วนหนึ่งนะฮะสัญญามันก็ยังไม่คืบหน้าด้วยแหละทำให้เชลซีก็อาจจะมา ชี้นำแนวทางนะครับเรื่องของการย้ายทีมหาโอกาสอะไรใหม่ๆอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็เข้ามาโน้มน้าวแหละพูดกันแบบง่ายๆเพราะว่าเชลซีเนี่ยก็ต้องการแนวรับรายใหม่อยู่พอดีเพราะว่าแนวรับตัวหลักเนี่ย เอ่อมีการย้ายออกจากทีมค่อนข้างเยอะนะครับโรมันยูรี่ก็มีข่าวกับเชลซีมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วก็เป็นเป้าหมายเดิมนั่นแหละ ส่วน นอกจากแนวรับเนี่ยยังมีมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ก็รายงานข่าวข้อสิบจากมิลเลอร์เนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าเชลซีเนี่ยกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอคว้าตัวคาเซมิโร่ กองกลางคนสำคัญของเรอัลมาดริดนะครับซึ่งดีลเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากนะครับอืมเพราะว่า เหมือนกับทางสื่ออังกฤษเนี่ยหรือว่าสื่อสเปนส่วนใหญ่ที่ไปตามอ่านดูเนี่ยก็คือเหมือนกับทางคาเซมิโร่เนี่ยเขาพยายามดึงเชิงพยายาม มีการเล่นข่าวอะไรหรือเปล่านะครับให้เชลซีเข้ามาเกี่ยวข้องในดีลที่เจ้าตัวเนี่ยต้องการต่อสัญญากับเรอัลมาดริดเพื่อเป็นการอัพค่าเหนื่อยอัพสัญญาขึ้นไปนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเชลซีโดยตรงนะครับก็อันนี้ก็เป็นข่าวเชื่อมโยงกันมานะว่าเชลซีกำลังพิจารณาการยื่นข้อเสนอนะครับ ยังไม่ถึงแบบ การแบบว่าให้ความสนใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนในรายของเดลี่อาลีนะครับกองกลางของทางเอเวอร์ตันก็เพิ่งย้ายมาเอเวอร์ตันได้ไม่ถึงหกเดือนนะครับมีข่าวล่าสุดแล้วนะครับว่าเอเวอร์ตันก็ มีความต้องการที่จะปล่อยนักเตะรายนี้นะฮะ ในราคาที่ไม่แพงด้วยครับประมาณไม่เกินยี่สิบล้านปอนด์นะครับ ยี่สิบล้านปอนด์เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีใครซื้อไหมในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าอาลีเองก็ เราทราบกันดีว่าผลงานหายไปเยอะนะครับก็รอติดตามกันว่าใครจะยอมทุ่มซื้อนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของนิวคาสเซิลครับที่ยังคงให้ความสนใจดีนสันนะครับผู้รักษาประตูตัวสำรองของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นแบบยืมตัวหรือว่าแบบถาวรเนี่ยก็คือเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยชอบมาก แล้วก็เตรียมที่จะมีการดำเนินการแบบเป็นจริงเป็นจังจริงๆทางนิวคาสเซิลให้ความสนใจอย่างหนักมาแล้วนะครับในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะแต่ว่าดีลมันล่มมันไปซึ่งรอบนี้ในช่วงซัมเมอร์น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องของเวสต์แฮมปิดท้ายกันครับ ตามรายงานออกมานะครับเวสต์แฮมเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน ยี่สิบล้านปอนด์นะครับเพื่อคว้าตัวเอมมานูเอลเดนิสศูนย์หน้าคนสำคัญของวัตฟอร์ดนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ก็ราคาถือว่าไม่แรงนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นของดีพอใช้ได้เลยนะครับ คือเวสต์แฮมหลังๆเนี่ยซื้อใครก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะก็น่าสนใจจริงๆนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ